ครับ สวัสดีครับ จ่าธงพากินพาเที่ยว วันนี้ เราพามากันที่เชอพงาคาเฟ่ครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ บรรยากาศก็รอบๆจะเป็น ประมาณนี้ครับ แต่เข้าข้างในไม่ได้นะครับ เขางดเข้า ภายในนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสั่งกาแฟกินกันครับ ครับตรงนี้ครับ เป็นที่สั่งออเดอร์นะครับ ข้างบนเป็นชั้นลอยฟ้านะครับ แต่วันนี้อากาศร้อนมากเดี๋ยวเราขึ้นไปครับ อากาศร้อนมากนี้
โอ้โห
ผมเห็นแล้ว ผมเลยไม่ขึ้นดีกว่า ให้ดูกันแค่นี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่นั่งเป็นบาร์นั่งจิบกาแฟครับ ด้านข้างก็เป็นสนามหญ้านั่งชมวิวริมน้ำนะฮะ ตรงนี้ บรรยากาศดีมากครับวันนี้
โอเค
เดี๋ยวพาไปดู รอบๆคาเฟ่นะครับที่นี่ เป็นสวนส้มโอนะครับ ข้างๆก็ เป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ เขาเปิดรับกางเต็นท์ด้วยนะครับ ข้างๆตรงนี้จะเป็นสวนส้มโอทั้งนั้นเลยนะฮะ ตรงนั้นเป็นร้านขายส้มโอ และตรงนั้นเป็นห้องน้ำครับไกลๆจะเป็นห้องน้ำติดกับลานจอดรถนะครับ ลานนี้ก็สวยระดับหนึ่งครับ แต่ที่ชอบคือริมน้ำเนี่ยนะครับโอ้โห ลมดีมากครับใสมากน้ำน่าเล่นมากครับที่นี่ครับ แต่จะชันหน่อยนะครับหรือสูงหน่อยนะครับ ลงก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ น้ำใสน่าเล่นมากครับที่นี่ครับ พาครอบครัวมาเล่นได้ครับ แนวตลิ่งจะชันหน่อยครับ
ถ่ายวิดีโอไหมเนี่ย
น้ำสวยมากครับ
เอาช่วยถ่ายไปแล้วเดี๋ยวก็คุยธุระหน่อย
นี่เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะครับ ของเชอพังงาคาเฟ่นะครับ ขอรับกางเต็นท์ด้วยนะครับยังไงก็ใครอยากจะมาพักก็มาติดต่อนะครับ มีซุ้มกอไผ่มีปลั๊กพ่วงให้ครับที่นี่ สวยงามครับสวยงามครับ มานั่งจิบกาแฟครับจะมี ที่นั่งจิบกาแฟริม ลำธารนะครับสวยๆครับบรรยากาศสวยมากครับเนี่ยผมถ่ายอากาศเย็นมากเลย